สวัสดีครับคุณแม่ครับ ขายอย่างเดียวบ่ครับ
จ้ะขาย
โอ้ยี่สิบบาทอย่างเดียว อันนี้เป็นผักหยังเพิ่นเอิ้น ผักสลัดสลัด โอ้มันคืองามเนาะเพราะว่ามันปลูกอยู่ในแบบ อยู่ในอืมปลูกเองเนาะอืม ยี่สิบบาทได้ครับเด้อเศร้าบาทก็ได้นี่แหละครับนำคุณแม่เพิ่นเด้อ เอาหยังแม่กันกินล่ะ
น้ำ
เอาน้ำปลากระถินก็มีนะครับเด้อปลากระถินผักขี้เหล็กบ่นี่ โอ้ผักขี้เหล็ก ปลากระถินสิบบาทนะครับอืมเอา โอ้ห้าบาทบ่ครับเอาถือก็สันเนาะขอบคุณหลายๆเด้อขายดีได้ครับอืมอันนี้ของแม่ค้ามาทางพี่เลยเลยมาเลยครับห้าบาทเท่านั้น ถึกถึก ห้าบาทหาบ่ได้แล้วครับ ตลาดสดเนี่ยมาแรงอำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดร้อยเอ็ดมาเลย บ่ผิดหวังเอาผู้ขายก็สวยบ่ครับ
ขายกี่ได้จ้ะ
<laughs> เอาสวยอยู่สวยอยู่ นี่ มีคนชมอยู่
จ้ะเพราะว่ามาสวย
<laughs> มีคนชมอยู่พูด เอาพ่อค้าคือกันบ่นะก็ได้พ่อค้าขายผักมะเขือเทศก็มีจานละสิบบ่ครับหรือเศร้า เอาของแม่ค้าถือตัวสั่นโอ้เป็นตาแซ่บแต่ว่าพริกนี่ไหม ซีมได้แมันบ่พริก <laughs> ซีมได้ได้บ่พริก <laughs> อ๋อนี่ครับแม่ค้าได้ห้าบาทเท่านั้นนี่นี่ ห้าบาทสิบบาทหาใช้ได้ตลาดสดเนี่ยมื้อแลง อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดหรือตลาดซื้อเพิ่นว่าตลาดสดชัยวารีนะครับ แต่ว่าพี่น้องที่จำยากแต่ชัยวารีต้องบอกว่าตลาดสดเนี่ยมื้อแลงอำเภอโพธิ์ชัยมาโลดครับบริเวณนี้แหละ นี่เด้อมาอ่อนขมๆก็มีเด้อของแม่ค้าเด้อผักไส้ขมๆนี่นี่ บักแข้งไทยใกล้ๆมันหน่วยบักใหญ่กันนะ <laughs> มะเขือเทศ อืมมะเขือเทศนี่ค้ำตาเหลือกเด้อหน่วยบักใหญ่ <laughs> เอามานี่แม่นหมดของแม่ค้าเด้อ แม่นหมดสิบบาทห้าบาทเก้าบาทครับขอบคุณหลายแม่ค้า เอาขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายเด้อครับ